ข่าวสามประเด็น ข้อครหาสังหารหมู่ ยี่สิบห้า ศพ ที่ทางกองกำลัง เค เอ็น ดี โอ เป็นคนลงมือก่อเหตุยังไม่จบ ล่าสุดกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU เผยว่าจะสอบหาความจริงหลังถูกกล่าวหาสังหารหมู่พลเรือน ประเด็นที่สอง สนามบินตานตวย เปลี่ยนเป็นบึงน้ำใหญ่ เหตุฝนถล่มหนักที่รัฐยะไข่ ประเด็นที่สาม กองกำลังปกป้องแห่งชาติหรือ เอ็น ดี เอฟ Nation Defense Force ได้จัดพิธีงานสำเร็จการฝึกทหารขั้นต้น ชุดที่หนึ่งรอบที่เจ็ด สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในข่าวช่วงที่สองของเราในวันนี้ เราก็มีอีก สาม ประเด็นสำคัญมานำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบได้รับชมรับฟังกันนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ ในประเด็นที่ข้อครหาสังหารหมู่ ยี่สิบห้า ศพที่ผ่านมา ว่าทางกองกำลัง เค เอ็น ดี โอ เป็นคนลงมือก่อเหตุสังหารนะครับ ล่าสุดนี้กองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU เผยว่าจะสอบหาความจริงหลังถูกกล่าวหาสังหารหมู่พลเรือนนะครับ เอ เอฟ พี วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน กองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงได้เผยว่าจะดำเนินการสอบสวนการสังหารหมู่พลเรือน ที่ถูกกล่าวหาในเขตปกครองของตัวเอง หลังสื่อของรัฐบาลทหารกล่าวหาว่าสมาชิกของกลุ่มได้สังหารคนงานก่อสร้าง ยี่สิบห้า คนนะครับ พม่าตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายนับตั้งแต่การรัฐประหารในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งขององซานซูจี และทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงและก็การปะทะกันครั้งใหม่ระหว่างกองกำลังทหารและกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ตามพื้นที่ชายแดนต่างๆ รวมทั้งในหลายๆรัฐของสหภาพเมียนมานะครับ สื่อของรัฐบาลทหารได้เผยแพร่รูปภาพเมื่อวันจันทร์ที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ถูกระบุว่าเป็นศพของคนงานก่อสร้าง ยี่สิบห้า คน ที่ถูกสังหารหมู่โดยสมาชิกขององค์กรป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ นะครับ ทางตะวันออกของประเทศ กลุ่ม เค เอ็น ดี โอ เป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU กลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่มีชื่อเสียงที่ต่อสู้กับกองกำลังทหารพม่ามาหลายสิบปี และได้กล่าวประณามการทำรัฐประหารของกองทัพในครั้งนี้ด้วยนะครับ มีรายงานของสื่อเผยแพร่ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนว่าพลเรือน ยี่สิบห้า คนถูกกองกำลัง เค เอ็น ดี โอ สังหาร แล้วก็ล่าสุดนี้กองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ จะจัดตั้งทีมสอบสวน จัดตั้งทีมสอบสวนเพื่อเปิดเผยความจริงนะครับ ทาง KNU ระบุในคำแถลง กองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ยังได้กล่าวเสริมว่าไม่สามารถยอมรับการสังหารพลเรือนระหว่างการสู้รบได้และเรามีข้อจำกัดในการดำเนินการตามและเรามีข้อจำกัดในการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องของเราต่อคดีเช่นนี้นะครับนับตั้งแต่การรัฐประหารกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้ปะทะสู้รบกับกองกำลังทหารพม่าอยู่เป็นระยะระยะตามแนวชายแดนประเทศเมียนมาและประเทศไทยนะครับและในเดือนมีนาคมทางสมาชิกของกลุ่ม KNU ก็ได้เข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าและฝ่ายทหารพม่าก็ได้มีการตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศทำให้มีพี่น้องประชาชนต้องอพยพลี้ภัยเป็นจำนวนมากนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ที่เป็นพี่ใหญ่ของกองกำลัง KNDO นะครับว่าการทำเช่นนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงที่เป็นพี่ใหญ่ของกองกำลัง KNDO นะครับว่าว่าจะสอบหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวที่ถูกกล่าวหาว่าสังหารพลเรือนนะครับแต่ก่อนหน้านี้ทางกองกำลัง KNDO ได้ออกมายอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงเนื่องจากพบหลักฐานว่าทหารที่สังหารไปนั้นเป็นกองกำลังทหารพม่าปลอมตัวมาซึ่งได้พบหลักฐานอย่างเช่นชุดเครื่องแบบทหารยศทหารแล้วก็รวมถึงวิทยุสื่อสารด้วยนะครับ ดังนั้นก็จึงมีการสังหารไปแต่ทางกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงก็ได้ประกาศว่าไม่สามารถยอมรับได้ในการสังหารพลเรือนระหว่างการสู้รบได้นะครับซึ่งมันอาจจะขัดต่อข้อจำกัดในการดำเนินการตามกฎหมายของกองกำลังสหภาพ KNU นะครับดังนั้นประเด็นนี้ก็ต้องรอดูผลสรุปอีกทีหนึ่งนะครับข้อมูลประเด็นนี้ก็ได้อ้างอิงมาจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์นะครับต่อไปเราไปดูกันที่ประเด็นที่สองที่สนามบินตานตวยได้เปลี่ยนเป็นบึงน้ำใหญ่หลังจากฝนถล่มหนักในรัฐยะไข่นะครับยะไข่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนสื่อออนไลน์พากันเผยแพร่ภาพสนามบินตานตวยเมืองชายทะเลทางตอนใต้ของรัฐยะไข่ที่เผชิญกับฝนตกหนักตลอดทั้งวันจนรันเวย์กลายสภาพเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับตานตวยเป็นจังหวัดหนึ่งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐยะไข่ในทิศตะวันตกของเมียนมาตานตวยตั้งอยู่ริมทะเลในอ่าวเบงกอลอยู่ใต้เมืองชิตตวย และเจ้าผิวลงมานะครับแต่อยู่เหนือจากเมืองพะสิมเมืองหลวงของภาคอิรวดีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของตานตวยซึ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั่วโลกก็คืองาปาลีชายหาดที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดของเมียนมาที่อยู่ห่างจากตัวเมืองตานตวยเพียงสี่ไมล์นะครับงาปาลีเป็นชื่อเก่าแก่ที่ถูกตั้งให้กับหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆของตานตวยนะครับตั้งแต่สมัยสงครามอังกฤษกับพม่าครั้งที่หนึ่งในปีพ.ศ. สองพั สามร้อยหกสิบเก้า โดยผู้ตั้งชื่อนี้เป็นชาวอิตาเลียนนะครับ ตั้งแต่เช้าของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในเมืองตานตวย ส่งผลให้เกิดน้ำเจิงนองท่วมหลายพื้นที่นะครับ แต่สถานที่หนึ่งซึ่งภาพถูกส่งต่อออกไปอย่างแพร่หลายนะครับ ก็คือสนามบินตานตวย ซึ่งเจิงนองไปด้วยน้ำเต็มพื้นที่นะครับ จนรันเวย์สนามบินดูไม่แตกต่างไปจากบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ สนามบินตานตวยอยู่เหนือหาดงาปาลี เป็นสนามบินหลักที่ใช้รองรับนักท่องเที่ยว จากทั้งต่างประเทศและชาวเมียนมาเองนะครับ ที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวชมความงดงามของชายหาดงาปาลี โดยมีสนามบินอย่างน้อย ห้า แห่งที่มีเที่ยวบินมายังสนามบินตานตวยนี้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ สนามบินตานตวยก็ได้สั่งระงับทุกเที่ยวบินทั้งขาออกและขาเข้าที่จะบินมาลงที่นี่ด้วยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ฝนตกถล่มหนักที่ในรัฐยะไข่จนทำให้สนามบินตานตวยกลายเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีการงดเที่ยวบินที่ขาออกและขาเข้าทั้งหมดนะครับ ข้อมูลประเด็นนี้ก็อ้างอิงมาจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ประเด็นที่ สาม ที่ทางกองกำลังปกป้องแห่งชาติ เอ็น ดี เอฟ Nation Defense Force ได้จัดพิธีงานสำเร็จการฝึกทหารขั้นต้น ชุดที่ หนึ่ง รอบที่ เจ็ด นะครับ กองทัพ เอ บี เอส ดี เอฟ ที่นักเรียนนักศึกษาในสหภาพเมียนมาทั่วประเทศ และทหารเก่าร่วมกันก่อตั้งขึ้นมานะครับ ได้ร่วมกันก่อตั้งกองกำลังปกป้องแห่งชาติ เอ็น ดี เอฟ Nation Defense Force ได้จัดพิธีงานสำเร็จการฝึกทหารขั้นต้น ชุดที่ หนึ่ง รอบที่ เจ็ด แล้วนะครับ ผู้บัญชาการกองทัพ เอ บี เอส ดี เอฟ เป็นพลตรี คินเกียว ที่แยกตัวออกจากกองกำลังพิทักษ์ปกป้องสหภาพเมียนมา ยู เอ็น อาร์ เอ Union of Nation Resistance Army นะครับ เมื่อปีคศ สองพันสิบสี่ ประธานกองกำลัง เอ็น ดี เอฟ โกทุนอองเกียวได้กล่าวว่า ตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ที่ทางกองทัพทำการรัฐประหาร ยึดอำนาจการบริหารบ้านเมืองจากรัฐบาลพลเรือนไป เนื่องจากคิดว่าสถานการณ์อาจรุนแรงขึ้น จนถึงขั้นเลวร้ายวิกฤตได้นะครับ จึงได้พบปะหารือกันกับทหารผ่านศึก หรือว่าทหารเก่า เอ บี เอส ดี เอฟ แล้วเตรียมการก่อตั้งกองกำลังปกป้องแห่งชาติ เอ็น ดี เอฟ Nation Defense Force นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะปกป้องพิทักษ์การที่กองกำลังทหารพม่า เข้าจับกุมเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนนั้น มีเยาวชนบางส่วนเข้าร่วมการฝึกทหาร จนถึงตอนนี้มีการฝึกสำเร็จขั้นต้นหรือว่าขั้นพื้นฐานไปทั้งหมดแล้ว เจ็ด รอบนะครับ หลังจากที่รัฐบาลเอกภาพหรือรัฐบาลเงา เอ็น ยู จี ได้เริ่มก่อตั้งกองกำลังปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ ขึ้นมาแล้ว กองกำลัง เอ็น ดี เอฟ ก็ได้ยื่นมือเข้าร่วมและ ได้ให้คำมั่นสัญญาสัจจาว่าจะร่วมเป็นกองกำลังปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ แต่ถึงตอนนี้ยังไม่มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะครับ ในพิธีงานสำเร็จการฝึกทหารขั้นต้น ชุดที่หนึ่งรอบที่เจ็ดในครั้งนี้ ทางประธาน เอ็น จี เอฟ ทุนอองเกียวก็ได้ส่งหนังสือเชิดชูแสดงความยินดีด้วย อูยีมุน กากอยเยวุนจี เอ็น ยู จี ก็ได้ส่งหนังสือมาด้วยนะครับ และทาง อูดี ตัวแทนสภาพรรค เอ็น แอล ดี เขตปกครองป่าเกลือและจังหวัดวอ ที่เป็นหัวหน้าเก่า เอ บี เอส ดี เอฟ ฐานทัพตานลุยกองพลที่ สองศูนย์เก้า ก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ให้กำลังใจแก่ทหารกล้าทุกนาย ที่สำเร็จการฝึกทหารขั้นต้นชุดที่หนึ่งรอบที่เจ็ดในครั้งนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นงานจัดพิธีที่ทางกองกำลัง เอ็น ที เอฟ ได้สำเร็จการฝึกทหารขั้นพื้นฐานชุดที่หนึ่งรอบที่เจ็ดนะครับ ข้อมูลประเด็นนี้ก็ได้อ้างอิงมาจากไดฟรีดอมสี่ของรัฐฉานนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสามประเด็นสำคัญที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะไม่พลาดเหตุการณ์และข้อมูลข่าวสารที่มีการอัปเดตในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงนั้น พี่น้องทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่เรามีการอัพคลิปอัพประเด็นใหม่ๆลงไป ก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้ทุกท่านทราบเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ